วันดีใจเราถูกดอกไม้ตอดไปตอดมาตอดเข้าไปไปเจอเงี้ยตอดเข้าไปไปเจอเงี้ยชาละวันขอเองกับทำลาราฟังของชาละวันติดแอร์ออดิชั่นจากอเมริกาตู้เย็นวิดีโอเอาไว้ดูโชว์ในยามชราเลี้ยงเมียมันเลี้ยงหมาเลี้ยงพ่อตายมันเลี้ยงพี่เลี้ยงพ่อตามันเมตตา
แล้ว
จอแม่ยายทำนี้ ดันแล้วมาดันตอนตีหนึ่งตีสองถึงน้องมาดัน ดันแล้วมาดันตอนตีหนึ่งตีสองถึงน้องมาดัน ดันแล้วมาดันเปรี้ยว ดันแล้วมาดันเปรี้ยวถึงน้องปวดเอวถึงน้องจะดัน
ถึงน้องกดอือกด
น้องสาวจะดูมาเห็นด้วยเอาไว้มามันกัด กัดอะไรเอากัด ขาของพี่ได้ ของพี่ได้เกี่ยวก็แง่ดีนะอีแดงก็ดีอีแดงเอาไม้จิ้ม จิ้มจะลิ้มจะลิ้มจิ้ม ตามามันไป มามันไป มาของเธอมันจะรู้ชอบจึงโดนมันชอบกัดแต่ปลาย ปลายปลายปลาย ขา อะไรแม่มา โอ้รักเธอ
เติมให้ด้วยเติมให้ด้วย
อย่าซาเลยนะเธอน่ามันใจ คนในนั้นที่ฉันเป็นต้องเกียร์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  สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับเรามาฟังผลงานเพลงช้าๆนะครับจากพวกเราอีกครั้งนะครับ
ให้กำลังใจเพื่อนไงเราไม่ผิดเราเราไม่ต้องอาย
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก ไม่เคยผิดหวัง พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างก็ออกเดินทางไปที่ไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ ให้เธอเดินทางไม่ต้องติดตัวไว้ ก็ยัง เธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
มาทางนี้เอามาทางนี้เอามา